อ๋อวันนี้น้องภูมิเขาเข้ามาในกระท่อม
อืม
บอกแม่เขาว่าแม่อยากจุดธูป ถวายหลวงปู่ น้องภูมิลองลองลองเขียนเลขที่น้องภูมิชอบสิเหรียญเขียนให้ลุงลุง
อืม สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับท่อมละสังขาร หลวงปู่สวงบ้านรุนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะน้องภูมิเด็กมีเซนส์นะคะ หรือว่าคนมีเซนส์นะคะ ที่เคยให้เขียนตัวเลขเนาะเขียนให้แล้วก็เคยถูกมานะคะ หลายงวดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตามต่องวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ น้องได้มาเขียนตัวเลขไว้ให้แล้วนะคะ ทั้ง สาม ตัวแล้วก็ สอง ตัว นะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยนะคะ คลิปนี้นะคะก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับจุกะเจียลอสวัสดีไม่เอาวังปูนกรุบกรุบเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่
วันนี้ทราบข่าวว่าน้องภูมิมาเขียนเลขให้
อ๋อวันนี้น้องภูมิเขาเข้ามาในกระท่อม บอกแม่เขาว่าแม่อยากจุดธูป
อืม
ถวายหลวงปู่
ค่ะ
ก็เลยมากราบหลวงปู่แล้วก็แม่พาไปก็มีคนอยู่บนกระท่อมก็นั่งรออยู่ตรงนี้นาน พอสมควรก็บอกว่าแม่ทำเมื่อไหร่เขาจะลง ก็เลยเขาขึ้นไปแล้วก็จุดธูป สักพักหนึ่ง ก็ลงมา ก็มีคนมาเรื่อยๆเมื่อเมื่อ เมื่อตอนกลางวัน แล้วน้องก็ไม่นั่งอยู่ตรงนั้น เลยหยิบกระดาษมา วันนั้นน้องภูมิทำอะไร น้องภูมิเขียน เลขธูปก่อนเขาไว้เขียนเฉพาะวันที่ไว้ เฉพาะวันที่ข้างล่างก่อน แล้วก็สักพักก็เดินไปดู ทำไมลิ้นมันพันกันเนี่ย
ครับ
<coughs> เดินไปดู ก็พอกลับมาก็เขียนน้องภูมิเขียนอะไรอีกเขียนเลขเลขอะไรเลขธูปที่น้องภูมิจุดเมื่อกี้ ก็เลยเขียนในสมุดนี้ แล้วเลขที่น้องภูมิชอบฝันไหม
น้องภูมิ
น้องภูมิบอกไม่ฝันไม่อยากฝันแล้ว <laughs> ก็บอกแกบอกอย่างนี้ น้องภูมิลองลองลองเขียนเลขที่น้องภูมิชอบสิเหรียญเขียนให้ลุงลุง
อืม
ลุงจะได้ไว้ให้ลุงคุมทรัพย์ก็ คุณปีมันนี่ แล้วคณะมาบอกอย่างนี้ เขาเลยจับปากกามาเขียน แต่แต่ชื่อผมไม่ได้บอกนะให้เขาเขียนเขาก็เขียนชื่อของเขาเอง เขาก็เขียนเขียนชื่อน้องภูมิแล้วก็เขียนตัวเลข แล้วก็วันที่ อันนี้โชว์เลยเนาะ
ตัวแรกๆครับ
เป็นลายมือของน้องภูมิไหมเนาะ
ครับ
ไม่ใช่ลายมือ
ลายมือน้องภูมิ
อันนี้ลายมือของน้องภูมิไม่มีใครเลียนแบบได้ที
ลายมือ ไม่มีใครเลียนแบบ
ครับ
ครับ
ไม่รู้ตัวเลขใครเนาะ
เลขของน้องภูมิ
อ๋อ เก้าสองหก
เก้าสองหก
เอา
สองตัวสองแปดนะคะ
สองตัวสองแปดเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ตัวหนังสือน้องภูมิเองเลยนะทุกคน
ครับอันนี้เด็กน้อยเด้อเขาเขียน
กี่ขวบเลยน้องภูมินะ
ก็ น้องภูมิโอ้
แปดแล้วมั้งเนาะ
ไม่รู้ที่เรียนได้ปสามปสี่มั้ง
ไม่ใช่จะแปดหรอ
น่าจะเจ็ดขวบแปดขวบมั้ง
อืม
เกิดวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งตุลาวันที่หนึ่งกันยาสองห้าห้าเจ็ด
อืม
เดิมทีน้องภูมิแต่ก่อนให้ตลอดแต่ว่าหลังๆเพราะอะไรนะ
เก้าสองหกกับสองแปดเนาะ
มีคนคอมเมนต์ด่าบอก
มีคนคอมเมนต์ว่า
แอดที่
เหมือนคล้ายๆกับว่าเด็กน้อยอะไรโตกว่าอายุ แล้วก็เด็กน้อยอะไร เหมือนผู้ใหญ่คือเหมือนเด็กดัดจริตอะไรอย่างนี้เขาว่าอย่างนี้ เลยน้องภูมิ
อ่านคอมเมนต์เลย
ดูแม่ แม่ทำไมเขาเขียนอย่างนี้ อันนี้ตามที่น้องน้องคุยเนาะแม่ทำไมเขาเขียนดูน้องภูมิอย่างนี้ แม่เขาก็ดู แม่อ่านให้น้องภูมิฟังหน่อยเขาก็บอกว่า น้องภูมิเหมือนเหมือนกับ คือเหมือนเด็กที่ที่แก่ก่อนวัยนะ
อืม
ที่เขาพูดว่า
อืม
กระเมง จะมุนเนี่ยนะใหญ่แบบ
อืม
มนุษย์จะแบบท่านเจ้ท่านเจ้า น้องภูมิไม่บอกแล้วทีนี้ ก็เลยบอกว่าไม่บอกแล้ว
อืม
ไม่บอกเลขแล้ว
ครับไม่บอกเลขแล้ว แล้วก็ไม่เขียน น้องวันนั้นเลยก็ น้องไม่ให้เลย
ไม่ให้จนถึงวันนี้
ค่ะ
จนถึงทุกวัน แต่วันนี้ เขาอยากมากระท่อม ที่ เออที่มาถวายว่าอะไรก็กลับหมดแล้วน้องมากระท่อม ผมเลยถามว่าน้องภูมิไปไหนครับ อยากมาไหว้มาไหว้หลวงปู่ เขาเป็นวันหยุดเนาะวันหยุด วันหยุดเรียนวันปิดเทอม
เขาปิดเทอมพอดีเนาะ
ครับน้องก็เลยมาพอดีคนก็มาเยอะด้วยเมื่อตอนกลางวัน พอเขาไปจุดธูปมาก็มาเขียนให้ ก็เลยเอามาให้ เอฟ ซี ให้เป็นแนวทาง แต่ก็ดูดูดูเป็น แนวทางเนาะ
ครับ
อย่าไป
ค่ะ
จ้ะ
จริงจังอะไรมากมายเพราะเด็กน้อยก็คือ
น้องเขาชอบตัวไหนมากนะคะ
น้องที่เขาชอบคือน้องภูมิน้องภูมิที่ผมถามน้องภูมิเลขอะไรครับ ที่น้องภูมิชอบ น้องภูมิฝันไหม น้องภูมิไม่ฝันเดี๋ยวน้องภูมิจะเขียนให้สองแปด
อื
อืม
อันนี้
อืม
ม
น้องเขียนให้เองไม่ได้ฝันไม่ได้เลขธูป
ค่ะ
ครับ
ครับ อันนี้เลขธูปเสียงทาย
ไอ้ข้างบนธูปเสี่ยงทาย
เก้าสองหก
ครับ
สองแปดเหรอคะ
ครับสองแปดที่น้องภูมิเขียนเอง
น้องภูมิ
อืม
ครับ
ชอบเลขสองแปดเนาะ
ครับน้องภูมิ
อืมเก้า
เลขธูป
เขียนเขียน
สองหกแล้ว
คือเก้าสองหก
ให้เนี่ย
ก็สองแปด ชอบที่สุดก็คือสองแปด
น้องภูมิชอบ
ครับ
อืม
เลขสองแปดเป็นแนวทางให้เนาะ
คือ อันนี้ถ้าถ้าพูดว่าชอบคือเขาก็บอกว่าเดี๋ยวน้องภูมิจะเขียนให้เอง
อ๋
อ๋อ
อ่าเขียนสองแปดให้แต่แต่
อ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราพูดว่าเลขชอบเดี๋ยวคนดูเขาจะพูดอย่างงู้นอย่างนี้
สามตัวก็ เก้าสองหกนะครับสอง
ค่ะ
ค่ะ
เก้าสองหกกับสองแปดน้องภูมินะครับ
อ๋อ
ครับ
เลขน้องภูมิเนาะ
น้องภูมิเขียนให้นะคะ
ครับน้องภูมิ น้องภูมิเดี๋ยวถามว่าน้องภูมิเป็นใคร
เก้า สองหก เลขน้องเขียนให้ ก็สองแปด
น้องภูมิเป็นลูกของท่านผู้ช่วย ที่
อืม
อืม
ดูแลทั้งหมดตรงนี้
ค่ะ
ครับ แต่เป็นหลานรปภเป็นหลานคุณทัศน์
อืม
ค่ะ
ครับ
ครับ ก็เลย มาไหว้ก็เลยอยากเอาให้เป็นแนวทางให้เราดูถ้าเลขเข้าไม่เข้าอันนี้ก็อย่าว่าน้องเนาะ
ค่ะ
ครับ
เพราะเขาเป็นเด็ก เขาไม่ได้อยากดงอยากดังคือเขามาแล้วผมก็ต้องถาม
ค่ะ
ค่ะ
เพราะผมอยู่ในตำแหน่งส่วนนี้ <laughs> ในตำแหน่งคณิตศาสตร์ก็ต้องถามครับไม่ว่าอะไรก็ต้องถามผม
เพราะว่าแต่ก่อนน้องเคยให้เนาะน้องเคยให้เข้า
ขนาด <coughs> ก็พอน้องเคยให้ถูกก็
อืม
ก็ที่ผมเคย ให้ตั้งน่าจะปี ห้าแปดห้าเก้า
อืม
น้องภูมิให้เลขที่อยู่ขอนแก่นร้อยเอ็ด เขาได้เป็นแสนเขาเขาเอาเงินมาหนึ่งหมื่นใส่หน้าน้องหน้าน้องภูมิ
อ๋อ ค่ะ
เขาไม่จับเขาหยิบเอาแบงค์ยี่สิบเขาไปซื้อสองศูนย์ก็ถูกอีก
อืม
อืม
ครับพอช่วงนั้นมันออกสามสามน้องภูมิบอกว่าแม่สามสามมาแล้วเขาเอาไปซื้อก็ถูกอีกอันนั้น
อ๋อ อืม
ก็ไม่ได้ทำคลิปเนาะ
ค่ะ
อืม
แต่คนที่มาคือผมอันนี้ขอไม่คุยดีกว่าเพราะคนที่เขานับถือเด็กน้อยเขาจะเหมือนกับยานอะไรจะมาอยู่กับตัวเขาก็เลยได้เขียนเลขให้โอลินพันกันเลยพูดไม่ออกเลยพี่
ครับแล้วน้องภูมิเป็นเด็กมีเส้นตั้งแต่เล็กด้วยนะครับ
อืม
ครับ
อืม
<coughs> ขนาดถ้าถ้าเขาไม่อยากให้ถ่ายเขาจะเดินหนีเลย
เราไม่
อืม
แต่ถ้าเขาอยากให้ถ่ายส่วนมากผมจะไปถ่ายเองแล้วก็
ให้ถ่ายง่ายๆเนาะ
ค่ะ
ส่งให้พี่ๆครับ
อืม
อืม
เคยถ่ายแล้วน้องวิ่งหนี
เรื่องนี้ไม่ให้ถ่ายนะครับ
อืม
น้องภูมิ
อืม
ตอนออกหนึ่งแปดเนาะพี่
ไม่ให้ถ่าย ครับ
ตอนออกหนึ่งแปดที่น้องบอกว่าหนึ่งแปดแล้วเขาก็วิ่งหนี
ค่ะ
แล้วผมก็มาคุยต่อแล้วก็คุยกับพ่อเขาต่อ
อืม
กับออกหนึ่งแปดเต็มเต็มเลย
ค่ะ
ครับช่วงที่เขาพูดเขาว่าเขาว่าเด็กเด็กอันนั้นปุ๊บอันนั้นออกผมจำไม่ได้น่าจะเก้าสองหกหรือเปล่า
นี่แหละเก้าสองหกมาเลย
ไม่งดงดงดที่ออกที่ที่เขาทว่าน้องภูมิ
ที่ที่มีคอมเมนต์นั่นบอก
อืม
ครับ
อืม
ออกออกน่าจะออก
นี่แหละงวดนี้เก้าสองหกมันเดิม
ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับ
เหมือนหลายๆปีที่แล้ว
อันนี้ใช่ โชว์อีกทีเนาะ
เอฟ ซี นะครับอย่าว่าน้องนะทุกคนนะ
ค่ะ
อืม
ถ้าว่าน้องเมื่อไรนะ เอฟ ซี อดได้ไปเลขน้องภูมิแน่นอนนะครับ
ค่ะ
อืม
น้องก็ให้
ก็
น้อง
น้อง
เป็นเพียงแนวทางนะคะ
คงให้เป็นแนวทางนะครับ
น้องให้เป็นเป็นทางน้องเคยให้เข้าอยู่เนาะ
ครับให้แนวทาง ครับ
เอ่อสาม
อันนี้ที่ที่เขาเขียนให้ก็คือผมถาม
อ๋
อืม
ครับเพราะ
อ
ผมไม่ได้เขียนให้เองนะ
ผมเรียนคณิตศาสตร์
ค่ะ
อืม
ครับก็เลยถามน้องภูมิ
ค่ะเพราะว่า ค่ะ
ได้เลขอะไรน้องภูมิเลยเขียนอันนี้เลขทูปนะลุงที่น้องภูมิไปจุดเมื่อกี้แล้วน้องภูมิชอบเลขตัวไหนก็เลยเขียน
อ๋อ
น้องภูมิก็เขียนสองแปด
สองแปด
อืม
ให้
ครับ
ค่ะ
ตามที่เราถามเนาะ
น้องภูมิเลยเขียนสองแปดให้ตามที่เราถาม
อืม
อ่าโอเค
ครับประมาณนี้แต่ใครชอบก็จัดเลขน้อง
ครับ
ครับใคร
ภูมินะครับ
อืม
ไม่ชอบก็ดูผ่านๆเนาะ
ค่ะ
ผ่านผ่านเป็นแนวทางให้
เอา
เป็นแนวทางให้เพราะเป็นเด็กน้อย
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ
ย้ำอีกครั้งเลขน้องภูมิกับเลขน้องภูมิเลขพิทักษ์เลขทัดคนละส่วนกันนะ
คนละส่วนกันแต่ผมเป็นคนเป็นเป็นครูคณิตศาสตร์แทนน้องภูมิ
ค่ะคนละส่วนเนาะ ค่ะ
เป็นเป็น
คือ
เลยเอามา
ครูบรรยายของน้อง
น้อง
โชว์
ภูมิทุกคนนะครับ
เป็นเป็นคนเสนอให้เนาะน้อง
คือน้องไม่อยู่นะน้องกลับบ้านแล้วนะคะ
ครับน้องน้องกลับบ้านแล้ว
เพราะ
เพราะปกติ
น้องก็เป็นเด็กด้วยเนาะ
ถ้าเขาอยากมากระท่อมส่วนมากเขาจะมาช่วงวันพระหรือหลังวันพระวันเดียว
อืมน้อง
ครับ
อ๋อ
ภูมิ
เขาจะมาก่อนวันโกนหรือหลังวันพระ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เขาจะมาวันนั้น
ค่ะ
ยังไงเขาก็ต้องมาเย็นดึกยังไงเขาก็ต้องมาถ้าเขาอยากมา
อื ม ค่ะ ซึ่ง
อืม
วันนี้ก็เป็นหลังวันพระใช่ไหมคะ
หลังวันพระ
เอาพระวันไหน
อืม
ครับหลังวันพระวันหนึ่ง
เมื่อวานวันพระนะ
ครับเมื่อวานวันพระ
เลขธูปของน้องภูมิเก้าสองหกนะคะ
เก้าสองหกเลขที่น้องภูมิชอบคือเลขที่น้องภูมิเขียนให้ก็คือสองแปด
สองเปเอ้ย
อืม
ครับแต่ถามว่าน้องภูมิเลขมีเลขฝันไหมน้องภูมิไม่ได้ฝันแต่น้องภูมิจะเขียนให้
อืมค่ะ
เขียนให้ตามที่
อ๋อ
ครับ
ถามเนาะ
ค่ะ
ครับก็เลย
อืม
เอามา
แบ่งปัน
โชว์แบ่งปันเป็นแนวทาง
อืมแบ่งปัน
เป็น
เป็น
ให้เรา
แนวทาง
แนวทางให้
ดูเผื่อ พิจารณาเลขที่เราชอบแล้วเราก็จัดไปแต่ถ้าเราไม่ชอบ
ค่ะ
เราก็ดูแล้วก็กดถูกใจให้แอดมินที่มาถ่ายทำขนาดดึกขนาดนี้ยุงกัดโป๊ะแปะโป๊ะแปะท่านยังไม่ตบเลย
ค่ะ
ผมมองดูเห็นยุงกัดพี่อยู่ได้ไม่ตบ ก็คืออยากให้ เอฟ ซี ได้เป็นแนวทางเนาะ
สู้เพื่อเอฟ ซีเนาะ
เป็นแนวทาง
มีโชคลาภ แอดมินที่ได้ไปถ่ายทำเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ลำบากเนาะบางทีไปเอาเลขพญาบึ้งบางทีไปถ่ายทำตรงสถานที่ที่เราไม่กล้าไปเขาก็ยังกล้าไปถ่ายทำเราก็น่าจะชื่นชม แล้วก็กดติดตามกดแชร์กดไลค์เข้าไป ถ้าชอบเราก็ติดตามไปถ้าไม่งั้นไม่เห็นแน่นอน
ค่ะ อืม ชอบก็ติดตามไม่ชอบก็
ครับ
ค่ะ
ครับ
ติดตามได้เนาะเป็นกำลังใจกัน
ครับชอบก็ติดตามไม่ชอบก็ติดตามเหมือนเราเกลียดก็พูด
อืม
ชอบก็พูดอย่างนั้นแหละพี่
นี่ก็เป็นแนวทางนะเนาะตัวเลขของน้องภูมินะคะเนาะ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ขอท่านโชคดีมีโชคลาภกันทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ